สวัสดีค่ะอยู่กับป๊อกเด้งนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องพกทุนมาที่ 4,300 ทุกคน เมื่อกี้เป็นเจ้ามือแล้วไม่ลุ่งเลยทุกคนค่ะไม่ลุ่งเลย มารอบนี้เราเป็นลูกขาละกันเปิดมา10อัด9มาลูก8เฉยเลยป๊อก8 2เด้งไปค่ะเป็นลูกขาดันลุ่งซะงั้น
ป๊อกแปดสองเด้ง
โอเคป๊อก8 2เด้งไปค่ะ เล่นแค่2ขารวมเจ้ามือเป็น3ขาทุกคน มาสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามเกมไพ่ป๊อกเด้งนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยทุกคน ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำเธอนะคะ เปิดยุทธแรกขั้นต่ำที่100 บาทนะจ๊ะ มายังไงรอบนี้เราก็บวกอยู่แล้วเพราะเราป๊อกทุกคนเจ้ามือจะกี่แต้มก็แล้วแต่ฉันป๊อกเด้งแล้วจ้ะ สวยงามค่ะไพ่ป๊อกเด้งค่ายนี้นะคะ อยู่ค่าย King My Dart ทุกคนค่ะ อยู่ค่ายเดียวกันกับเกมไฮโลเลย มารอบที่2รอบถัดไปเขาจะเป็นเจ้ามืออยู่5รอบทุกคน มารอบนี้เราลงไปอีก1รอบจ้า อ้าวมีคนเล่นด้วย มาลงอีกดิ โอ้แล้วเข้ามาทำไมกันแล้วเข้ามาแล้วไม่เล่น ไม่ได้เหวี่ยงค่ะ <laughs> อ้าว4อัด5มาลูก2ขา2ขาอ้าวป๊อก9 2เด้งค่ะเมื่อกี้ป๊อก8รอบนี้ป๊อก9
ป๊อกเก้า
อ้าวเจ้ามือป๊อก8เฉยเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะป๊อก9เหนือกว่าแล้วเด้งด้วยจ้าเล่งดุ้งไปจ้า
สองเด้ง
มารอบที่2เราก็บวกขึ้นมาอีกทุกคนเขาจะหัก3%นะคะ จะหักค่าคอมมิชชั่น 3% นะคะทุกคนโดนไป6บาทค่ะร้อยละ3บาทรอบนี้เราบวกมา194อ่ะรอบต่อไปรอบที่3ทุกคน เกมป๊อกเด้งที่น้องเล่นอยู่ทุกคนค่ะขั้นต่ำอยู่ที่10บาทนะคะขั้นต่ำอยู่ที่10บาทนะคะก่อนที่เราจะเลือกโต๊ะอ่ะมันจะให้เราเลือกชิปก่อนจะให้เราเลือกตัวเล่นก่อนนะคะว่าเราจะลงตาละกี่บาทนะ มารอบนี้10อัด9อุ๊ยโอ้โห4แต้ม ถ้า4เด้งเราจะอยู่นะทุกคนแต่อันนี้มัน4เฉยๆอ่ะ4ธรรมดา4ธรรมดาก็ต้องจั่วไปค่ะทุกคน เอามีเราจั่วคนเดียวเองเหรอจั่ว2คนเจ้ามือ3ใบไปดิ อ้าวเจ้ามือก็3ใบมาขอ5 2ขามาลูก2ขาเอา3เข้าค่ะทุกคนค่ะ7แต้มไปค่ะมาดูไพ่เจ้ามือวายเจ้ามือบอดแก
เจ็ดแต้ม
เจ้ามือหลอดบูดนะคะเอาบวกมา3ตาติดๆทุกคนค่ะรอบเมื่อกี้บวกมา97บาทนะคะมาค่ะรอบที่4ของเราค่ะ รอบที่4ของเรา ทุกคนดูประวัติชนะได้นะคะประวัติได้เสียนะคะตอนนี้เราติดลบอยู่ที่221บาทก่อนหน้านี้เราเป็นเจ้ามือไงทุกคนโดนหนักหน่วงมากเป็นเจ้ามือเมื่อกี้3อัด5โอ้โห เอาเจ้ามือป๊อก8เฉยเลยทุกคนโอ้โหโอ้ my god
สามแต้ม
ไม่เป็นไรเจ้ามือมันเพิ่งป๊อกทุกคนมันเพิ่งได้กินเงินเราไม่เป็นไรค่ะ รอบนี้เสียไป100ทุกคนค่ะรอบนี้เสียไป100หักค่าตรง3บาททุกคน รอรอบถัดไปนะคะรอรอบถัดไปสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมไพ่ป๊อกเด้งทุกคนน้องอยากให้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะมาค่ะรอบสุดท้ายทุกคนค่ะเราจะได้กินเจ้ามือไหมรอบที่5เมื่อกี้ได้เจ้ามือมาแล้ว3รอบพลาดไป1รอบทุกคน มารอบนี้1อัด8มาดิโอ้โหอัดขอบอัดแหม่มซะด้วย ขอเคมาเคหัวใจมา straight flush อัดหน้าไปเลยเจ้ามือไม่ป๊อกซะด้วยโอ้โห ค่ะนี้ป๊อก9 2เด้ง ขอเคใจมา รอสักครู่นะคะค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะคะทุกคนเคใจมา โอ้โหหัวแยก ไอ้บ้าเอ้ยรอบนี้เต็มเดียวน่าจะโดนแล้วทุกคนสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามทุกคนค่ะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน รอดูไพ่เจ้ามือก่อนว่ากี่แต้มเผื่อมันบอด จะกี่แต้มก็แล้วแต่อย่า3เด้งก็พอ รอดูไพ่เจ้ามือทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจิ้มลิงก์ปักหมุดมาได้เลยทุกคนสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ